สวัสดีค่ะ พบน้องแนนเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นะคะ ศูนย์รวมนะคะ รถตอนเดียวติดตู้ทึบนะคะ นะคะศูนย์รวมนะคะ รถตอนเดียวติดตู้ทึบนะคะ อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทางร้านเสรีไทยรถสวยของเรานะคะ ถ้าท่านนะคะเดินทางมาจากนะคะ ฝั่งตาพระยานะคะ ร้านของเรานะคะ จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าเดินทางมาจากละหานทรายนางองนะคะ ทางร้านของเราจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ กันเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องแนนนะคะจะมาแนะนำรถนะคะ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะ ติดตู้ทึบกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะตัวเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านอย่างนี้เลยนะคะ ล้อนะคะก็จะเป็นล้อนะคะ กระทะฝาครอบเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะล้อกระทะฝาครอบอย่างนี้เลยนะคะ เดิมๆนะคะร่องนะคะยังเห็นชัดเลยนะคะร่องยางนะคะยังชัดๆเอี่ยมๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่รอบคันกันต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะคะสำหรับนะคะตัวถังนะคะ จะเป็นเดิมๆนะคะเลยนะคะ รอบคันนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ตู้ทึบนะคะ ขนาดสูงสองเมตรสิบนะคะ พร้อมนะคะนี่นะคะ เรายังมีแถบกันชนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยให้เรานะคะ เวลานะคะ ขึ้นไปหยิบของได้สะดวกเลยนะคะสำหรับกันชนนี้นะคะ แถมไปให้ฟรีเลยนะคะ ตู้ก็เป็นตู้ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ดูตู้ภายในตู้กันค่ะ ตู้เอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บุด้วยไม้อัดนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ liner ก็ใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะคะ ตู้ขนาด ศูนย์ สองเมตรสิบนะคะ พร้อมทำงานทำเงินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังอย่างนี้เลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ คอนโซลนะคะ รอบตัวรถนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คอนโซลเป็นสีดำเลยนะคะ พร้อมนะคะ เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ มาให้พร้อมพร้อมนะคะ ตัวนี้นะมีแอร์แบ็กสองลูกนะคะ พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ พร้อมเลขไมล์น้อยๆอย่างนี้เลยค่ะ ห้าหมื่น เองเลยนะคะ ห้าหมื่น เลยกิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆเลยนะจ๊ะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max ตอนเดียว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ ห้องเครื่องก็จะใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะคะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะ สดใสเลยทีเดียวนะคะ รอยแต้มสีนะคะ รอยแต้มสี รอยรูม้ากลมๆนะคะ ยังเป็นวงกลมๆอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมนะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังเรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะคะ นี่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ เอี่ยมๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส สองพันสิบแปด นะคะ คงจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องแนนนะคะ พูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะ และขอฝากร้านของเราอีกรอบนะคะ ทางร้านของเรานะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ อยู่ที่นะคะ สาขาโนนดินแดงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะ หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ เอส อาร์ ที เก้า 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 นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ ช่องทาง YouTube เราก็มีนะคะ รถมือสอง เสรีไทยบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ